สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อู้ตื่นเต้นคนเยอะ
นะใครนะลูกทุกคนอ่ะ อ่ะสองคนสองคนคะเป็นไงคะกับซีรีส์เรื่องนี้กับการคู่กันครั้งแรก
อืมครับผมผมเรียกว่าโชคดีแล้วกันนะเพราะว่าโชคดีที่ได้ได้พี่โอ๊คมาเล่นด้วยเรื่องนี้เพราะอย่างแบบที่บอกไปหลายรอบแล้วเหมือนกันว่าพี่โอ๊คแบบเป็นเป็นหมอจริงๆแล้วพอซีรีส์มันเกี่ยวกับการแพทย์เกี่ยวกับอ่าเรื่องเป็น medical อะไรเงี้ยนะครับผมพี่โอ๊คช่วยเราได้เยอะเลย ช่วยทุกเรื่องตั้งแต่อ่าชื่อยาท่าทางวิธีการจับอุปกรณ์อะไรเงี้ยพี่โอ๊คช่วยเราหมดเลยอย่างเงี้ยครับผมให้เครดิตเลย
สำหรับสำหรับโอมก็โชคดีเหมือนกันเพราะว่านี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของโอมครับก็เรื่องนี้ก็ได้ต้นน้ำนี่แหละคอยช่วยดูบทให้เมียนก็ไม่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณต้นน้ำเหมือนกันนะครับผม
เป็นเป็นเป็นการพึ่งพากันแบบว่าพึ่งพาอาศัยกัน
เออพึ่งพาแบบอาศัยกัน
กับต้นน้ำเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วว่าเปลี่ยน character ของตัวเองจากเรื่องก่อนๆแล้วก็จากตัวเองมากเลยเป็นไงคะ
ครับก็ก็ก็คิดคิดคิดหนักเหมือนกันตอนแรกเพราะว่าเราเหมือนก็เล่น comedy มาตลอดเลยนะทั้งทั้งแทบทั้งชีวิตเลยครับผมเราก็อยากลองถ่ายทอดบทเราในมุมมองใหม่ๆให้คนอื่นเห็นเราบ้างว่าเอ้ยเราอ่ะสามารถเล่นได้หลายบทบาทเหมือนกันนะไม่ได้เล่นเป็นได้แค่ comedy อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยทำการบ้านในบทนี้ค่อนค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ในเรื่องของ part หมอเนี่ยเราก็ต้องแบบมีการไปเวิร์กช็อปเหมือนพี่เต้เลยครับไปตามโรงพยาบาลต่างๆไปดูว่าห้องฉุกเฉินเนี่ยเขา แบ่งเป็นยังไงบ้างวิธีการรักษาคนไข้ในห้องฉุกเฉินในสีต่างๆเนี่ยเขาเริ่มลำดับความสำคัญยังไงแล้วก็ part ในที่ส่วนของ character ตัวหมอสิงห์เนี่ยเราก็ต้องเอ้ยเราอยากให้มันมีความโตกว่าเราตัวเราตัวจริงนะมีความที่มันแตกต่างจากที่เราเคยเล่นบ่อยๆอย่างเช่นโทนเสียงหรือว่าแววตาสีหน้าท่าทางอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็พยายามเหมือนดีไซน์ออกมาให้มันมันดูใกล้เคียงกับตัวหมอสิงห์ที่เราคิดไว้มากที่สุดอะไรประมาณนี้
กับหมอโอ๊คอะคะเรื่องแรกอย่างเงี้ยเป็นยังไงคะเราแบบเตรียมเตรียมเวิร์กช็อปว่าเตรียมตัวกับการเรื่องนี้ยังไง
ครับ คือตอนแรกอะคิดว่าเป็นหมออยู่แล้วแล้วก็มาเล่นซีรีส์หมอก็คิดว่าไม่น่ายากหรอกอ๋อเรื่องนี้น่าจะผ่านฉลุยอะไรครับแต่ว่าพอมาเริ่มเวิร์กช็อปเริ่มอะไรเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อมันไม่ง่ายนะมันไม่หมูนะเพราะว่าเออตัวละครแต่ละตัวเวลาเราจะทำอะไรเรามี objective เรามีอารมณ์มีการใช้เหตุใช้อารมณ์มากกว่าอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งถ้าเป็นตอนที่เป็นหมอส่วนใหญ่เวลาจะตัดสินใจหรืออะไรมันใช้เหตุและผลก็เป็นจริงๆเป็นสมองคนละซีกกันเลยก็ต้องปรับค่อนข้างเยอะก็อาจจะใช้เวลาช่วงแรกๆหน่อยในการปรับจูนอะไรเงี้ยก็ ก็ได้ก็ได้ก็แต่ยกเครดิตให้อีกแล้วก็มันก็ดูเวอร์ไปหน่อยแต่ว่าก็ได้น้องจริงครับน้องก็ช่วยแบบว่าเออคิดอย่างนี้สิลองคิดอีกแบบหนึ่งนะอะไรเงี้ยครับก็เลยรอดมาได้ใช่แล้วก็พี่มาเดี่ยวพี่อ้ำพ่วงกับด้วยรวมถึงเวิร์กช็อปจากพี่โอ๊คกิรติด้วยก็ช่วยได้ช่วยหลายช่วยได้หลายทาง
พี่อ้ำ
กับเรื่องแรกกับการคู่กันครั้งแรกเนี้ยได้รับกระแสตอบรับที่ดีเลย
ครับก็ก็ดีครับผมเห็นคนดูแล้วแบบหัวร้อนกับคู่เราทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเออเราเราก็ตื่นเต้นไปด้วยนะแบบว่าเวลาเราคุยกันกับพี่โอ๊บอะไรเงี้ยครับเวลาแบบมีพี่โอ๊บมาปกป้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ้ยตลกดีพี่โอ๊บ
ใช่ เออผม
ดูน่ารักดีอะไรเงี้ยแล้วอยากให้ทุกคนเหมือนเหมือนติดตามคู่เราไปพร้อมๆกับพวกเราด้วยว่าเฮ้ยทั้งเรื่องเนี่ยเราจะมีวันที่พูดกันดีไหมหรือว่าได้ลงเอยกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนติดตาม
ใช่
ซึ่งเราไม่ไม่ spoil แน่นอนเพราะเดี๋ยวผู้บริหารจะปรับเราได้อยู่ตรงนี้ครับ
ไม่ spoil <laughs> เรื่องแรกสำหรับเรื่องแรกของผมก็ดีใจครับตั้งแต่ อี พี แรก on เลยก็แบบอุ้ยมีคนมาแบบตอนแรกเราคาดหวังแค่ว่าไม่โดนคนด่าว่าแบบอุ้ยคนนี้ใครอะเล่นแข็งจังเลยอะไรเงี้ยพอไม่ไม่มีใครพูดอย่างนั้นเราก็โอเคมากแล้วก็พอคนมาชมมาให้กำลังใจคู่เราก็รู้สึกดีครับแล้วก็อยากให้มีมัมหมี่ด้วยมีมัมหมี่คอยมาปกป้องทำอะไรก็มีมัมหมี่ก็ดีครับ
ไม่โดนด่า เล่นแข็ง ใช่
ด่านต้นน้ำเยอะๆผมชอบครับ
โอ้วันวันนี้มาลุ้นมากเลยเดินขึ้นมาว่าจะเอ้ยจะมีใครปาอะไรใส่ตอนเดินบันไดหรือเปล่าครับ
เออใช่
อ่าดีวันนี้ไม่โดนครับขอบคุณครับ
เออนะอ่ะค่ะสำหรับต้นน้ำเนี้ยในใน character ของเราอ่ะมันมันแตกต่างจากตัวเราเลยเนี้ยตอนที่เราจะเอ่อเอ่อกล้องหรืออะไรเงี้ยมันออกจาก character ยากง่ายยากง่ายยังไงบ้างคะ
อืมผมผมว่าไม่ไม่ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าอ่าอย่างอย่างตัวผมผมก็มองว่าเรื่องตัวหรือตัวทุกคนเลยก็มองว่าก็มีนิสัยที่แตกต่างกันไปในแต่ละวันอยู่แล้วนะหรือว่าต่อ แต่เราสภาวะสังคมที่เราเราสวมหัวโขนหัวไหนไปใช้ในตอนนั้นมากกว่า เราก็แค่ยกหัวหนึ่งของเราอ่ะที่เราเป็นมูดเวลาอารมณ์อารมณ์ไม่ดีเวลาเรานิ่งบ้างอย่างเช่น นอนไม่พอบ้างใช่ไหมหรือว่าหรือว่าคุณแม่บ่นเยอะๆเราก็เอายกหัวเนี้ยมาใส่แล้วก็เอามาเล่นแสดงพอเสร็จแล้วเราก็ถอดคืนวางไว้ที่เดิมก็ไม่ติดมาใช้ในชีวิตประจำวันครับหรือติดวะหรือติดเหรอ
ไม่ติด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 
ปกติเราสองคนเจอกันแล้วเขาสวมหัวอะไรใส่ให้เราคะ
ไม่ปกติเขาไม่ไม่มีหัวครับบางทีเดินมาก็ทัก
เอา หัวหายเฉย
วันนี้ไม่มีหัวนะไปทำบุญหน่อยอะไรเงี้ย
เนี่ยแหละครับตัวจริงร้ายไปหยุ่มพี่โอ๊คดีกว่าอย่าอุ้มผมอย่าหยุ่มผมเลย
ไม่ครับ หลักๆแล้วต้นน้ำคล้ายมีความคล้ายหมอสิงห์อยู่แล้วครับแต่ว่าคนอาจจะไม่ได้เห็นในมุมบางวันที่เป็นวันหยุดพักผ่อนจริงๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นคนแบบว่าพักผ่อนจริงๆนอนจริงๆอะไรเงี้ยครับก็ใครไปปลุกก็โดนด่าแบบหมอสิงห์นั่นแหละครับใช่แต่ว่าโดย ผมว่ามันเป็นแค่บทละครเนาะหมายถึงว่าการที่เราได้เล่นอะไรเงี้ยพอออกจากบทละครแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ
ใช่
ใช่
ของของของคู่ของเราเนี้ยคู่คู่หมอหมอตินกับต้นเนาะเขา อี พี ล่าสุดเขา
เขาจูบกันแล้ว
พูดตรงไป
ของตัวเองเออยังไงสู้ไหม
อี พี อ่า อี พี ล่าสุดเหรอครับของเราก็ก็เริ่มที่จะ ใกล้กันนะถ้าวัดเป็นหน่วยเซนติเมตรก็เริ่มใกล้หน้าเริ่มใกล้กันขึ้นเรื่อยๆทุกหน่วยแล้วกันก็รอดูต่อไปว่าจากเซนติเมตรเนี่ยจะเหลือมิลลิเมตรหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยครับเพราะตอนนี้ก็เดินทางมาแบบ
อ่า ใกล้แล้วเนาะ
ไคลแม็กซ์แล้วของเรื่องกำลังเข้มข้นมากๆเลยพลาดไม่ได้เลยครับ
ใช่คลายแม็กแล้วอะไร
โอเคนะ
ได้เลยครับ
ครับผมก็นะครับฝากติดตามนะครับผม ซี อาร์ ที อาร์ The Series นะครับผมที่ผลิตโดยบริษัท ที วี Thunder นะครับผมนะครับดูฟรีทุกเครือข่ายนะครับได้ทาง เอ เอส Play นะครับผมช่อง สามกด สามสิบสาม แล้วก็อ่า YouTube Channel ของ เอ เอส นะครับผมนะฮะแล้วก็พร้อมซับไตเติลด้วยนะครับผมทุกวันจันทร์เวลาห้าทุ่มนะครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ใช่ครับ จะเวลา ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามคู่ของเราด้วยนะครับ สิงห์แก๊ปยังไงความสัมพันธ์จะเป็นหลังหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็อย่าพลาดนะครับผม
ขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค
Welcome to Star Society.